ตำนานเรื่องนี้ได้เล่าว่า วันหนึ่ง Zeus หลงใหลหญิงมนุษย์แสนงามนามว่า Alcmene หญิงสาวผู้เลอโฉมและเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม เธอเป็นภรรยาของแม่ทัพชื่อ Amphitryon ซึ่งแน่นอนว่า Zeus ไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้น เทพเจ้าแห่งสายฟ้าจึงวางแผนสุดแสบ ปลอมตัวเป็นสามีของเธอ แต่ Zeus ไม่ได้มุ่งหวังแค่คืนเดียว เขายืดราตรีกาลนั้นเป็น3คืนรวด โดยใช้พลังสั่งให้เทพีดวงอาทิตย์ เฮลิออส ไม่ให้ขึ้น เพื่อที่จะอยู่กับ Alcmene ให้นานที่สุด ผลคืนนั้นกลายเป็นคืนแห่งเทพ และต่อมานางได้ให้กำเนิดเด็กชายผู้มีพลังเหนือมนุษย์ ชื่อ Heracles เมื่อเทพี Hera รู้เข้า และไม่พอใจเลยที่สามีแอบไปมีลูกกับหญิงอื่น เธอเลยปักใจจะทำลายชีวิต Heracles ให้ได้ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม เมื่อตอน Heracles อายุ 8 เดือน Hera ส่งงูพิษ2ตัวเข้าไปในเปลของเขา แต่แทนที่จะหวีดร้อง Heracles กลับจับงูบีบจนตายด้วยมือเปล่า เมื่อ Heracles โตขึ้น เขาแต่งงานกับเจ้าหญิงเมการา และมีลูกด้วยกันหลายคน ชีวิตก็ดูเหมือนจะดี จนกระทั่ง Hera ทำให้เขาคลั่ง และเขาก็ฆ่าภรรยากับลูกของตัวเองโดยไม่รู้สึกตัว เป็นเรื่องเศร้าสุดๆ นักพยากรณ์จากเดลฟีจึงสั่งให้เขาทำภารกิจ 10 อย่าง เพื่อชดใช้กรรม โดยคำสั่งมาจากยูริสเทรอส กษัตริย์แห่งอาโกรลิป ภายหลังเพิ่มอีก2งานจนเป็น 12 ภารกิจ ภารกิจที่ 2 คือการสังหาร Hydra แห่งเลอนา สัตว์ประหลาดงูหลายหัว อาศัยในหนองน้ำใกล้เมือง เป็นหนึ่งในงานที่โหดสุด Hydra เป็นงูยักษ์หลายหัวที่พอตัดหัวปุ๊บ มันงอกเพิ่ม2หัวทันที ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ระหว่างที่ Heracles กำลังเหนื่อยแทบหมดแรง Hera ไม่รอช้า เธอส่ง Karkinos ปูยักษ์จากบึงขึ้นมาช่วย Hydra มันพุ่งเข้ามาหนีบข้อเท้า Heracles เต็มแรง หวังให้เขาเสียจังหวะจนถูก Hydra ฆ่า แต่ Heracles ที่กำลังเดือดสุดๆ ไม่รอช้า บดมันด้วยส้นเท้าจนเละคาโคลน Hera เห็นความกล้าหาญแต่ไม่สำเร็จของ Karkinos จึงวางเขาไปบนฟากฟ้า เป็นกลุ่มดาว Cancer ตำแหน่งของกลุ่มดาวนี้ยังอยู่ใกล้กับกลุ่มดาวสิงโต ซึ่งก็เกี่ยวกับภารกิจแรกของ Heracles ด้วย ที่เขาไปปราบสิงโตแห่งนีเมีย หากมองในมุมสัญลักษณ์ที่เป็นปู ตรงส่วนก้ามของปูก็ยังเป็นเหมือนความยึดมั่น เพราะเมื่อปูหนีบอะไรไว้ มันไม่ปล่อยง่ายๆ เหมือนกับคนกรกฎที่เมื่อรักแล้ว ก็พร้อมปกป้องสุดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คนรัก หรือความทรงจำบางอย่างที่มีความหมาย